ยายได้ออกจากโรงงาน กล่องก็ย้อนกล่องซีพี ยามเจ้าของนะ อยากขายของอะนะ เอาเปรียบแต่เฮา นี่ก็สิเป็นเครื่องต้มยำ เดี๋ยวมันฟดรัวๆ รัวๆ ยายก็สิเอาไก่ใส่ แล้วก็ นี่ก็สิเป็นเครื่องต้มยำ เดี๋ยวมันฟดรัวๆ รัวๆ ยายก็สิเอาไก่ใส่ แล้วก็เก็บใบมะกรูดข้างฮั้วมาใส่ มันฟดก่อนพี่น้อง อุดหนุนแต่ซีพีนั่นล่ะ รวยแล้วรวยอีกอยู่ซีพีก็ได้ แต่ยามเอากล่องไปลงโคตรโหดพี่น้อง ยากก็ไป แต่ว่าซีพีมันโคตรยากพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่อุดหนุนเขาแล้วล่ะ ของในเซเว่น อดบ่ได้เนาะ เฮ็ดจั่งใด ยามเจ้าของนะ อยากขายของอะนะ เอาเปรียบแต่เฮา ทางใดแล้วเจ้าของเฮ็ด เจ้าของว่าบ่แซ่บก็บ่ต้องกินแม่นบ่ <laughs> ยายก็ว่าแซ่บของยายล่ะ กินนำกันเด้อพี่น้องนี่ ทางใดแล้วเจ้าของเฮ็ด เจ้าของว่าบ่แซ่บก็บ่ต้องกินแม่นบ่ <laughs> ยายก็ว่าแซ่บของยายล่ะ กินนำกันเด้อพี่น้องนี่ ชั้นสาม ป่องเยาะแยะ เมื่อยก็เมื่อย นี่ก็สิเป็นเครื่องต้มยำ เดี๋ยวมันฟดรัวๆ รัวๆ ยายก็สิเอาไก่ใส่ แล้วก็ยายก็ได้ออกเลย บ่เงิดเลย บ่ได้แล่นก็บ่แล่นดอก งานยากมีคนแล่นเนาะ งานยากๆ ถิ่มมาให้แต่ยายนั่น นี่ก็สิเป็นเครื่องต้มยำ เดี๋ยวมันฟดรัวๆ รัวๆ ยายก็สิเอาไก่ใส่ แล้วก็ต้มส้ม บ้านเฮาเอิ้นต้มส้ม คนไทยเอิ้นต้มยำ ยังใบมะกรูดไป ไก่ตลาดดอก บ่แม่นไก่พันธุ์ดอก บ่แม่นไก่บ้านดอกพี่น้อง ไก่ซีพี ใกล้ฟดแล้ว ใกล้ฟดแล้ว มา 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 ไก่ตลาดดอก บ่แม่นไก่พันธุ์ดอก บ่แม่นไก่บ้านดอกพี่น้อง ไก่ซีพีนี่ เด็กน้อยกำลังหัดเว้า กินต้มไก่ กิน ตักไว้แล้วก็จั่งค่อยสิใส่พริก ใกล้ฟดแล้ว ใกล้ฟดแล้ว มา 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 นี่ล่ะ เว้าแล้วก็สูน <laughs> งานยากๆเลยโยนขึ้น ต้มส้มบ้านเราเอิ้นต้มส้ม คนไทยเอิ้นต้มยำ ย่างใบมะกรูดไป ใกล้ฟดแล้วใกล้ฟดแล้ว มามามานี่ล่ะ เว้าแล้วก็สูน <laughs> งานยากๆเลยโยนขึ้นยากก็ไปแต่ว่าซีพีมันโคตรยากพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่อุดหนุนเขาแล้วล่ะ ของในเซเว่นอดบ่ได้เนาะเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้สิต้มยำไก่พี่น้อง เตรียมไก่ไว้แล้วจ้ะ เดือดรั่วๆแล้วจ้า มื้อนี้ยายบ่ใส่พริก ทันใส่จ้ะทันใส่ เดี๋ยวสิปรุงไว้ให้เด็กน้อยก่อน มื้อนี้สิต้มยำไก่พี่น้อง เตรียมไก่ไว้แล้วจ้ะ ไก่ตลาดดอกบ่แม่นไก่พันธุ์ดอกบ่แม่นไก่บ้านดอกพี่น้อง ไก่ซีพีนี่เลย ยายได้ออกจากโรงงาน กล่องก็ญ้อน กล่องซีพีพอเดือดแล้วก็ปรุงรสเด้อน้ำมะนาว บ้านเรา มื้อนี้บักนาวสดบ่มีจ้ะ นี่ก็สิเป็นเครื่องต้มยำ เดี๋ยวมันฟดรัวๆรัวๆยายก็สิเอาไก่ใส่ แล้วก็ เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่เดะพี่น้อง หั้งบ่แซ่บเท่าเจ้าของเฮ็ด <laughs> จักสิว่า เด็กน้อย กำลังหัดเว้ากินต้มไก่ กิน ตักไว้แล้วก็จั่งค่อยสิใส่พริก ต้มส้มบ้านเราเอิ้นต้มส้ม คนไทยเอิ้นต้มยำ ย่างใบมะกรูดไป ตามด้วยไก่ ไก่ตัวพี่น้องลางคนก็บ่มีโอกาสได้กินดอกค่ะฟ้าวไปเฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดแซ่บๆกินพู้นแหล้วกินของอาหารโรงงานพู้นล่ะคือยายไปกินซุมื้อ ต้มส้มบ้านเราเอิ้นต้มส้ม คนไทยเอิ้นต้มยำ ย่างใบมะกรูดไปนี่ก็สิเป็นเครื่องต้มยำ เดี๋ยวมันฟดรัวๆรัวๆยายก็สิเอาไก่ใส่ แล้วก็ยายก็ได้ ออกเลยบ่เงิดเลยบ่ได้แล่นก็บ่แล่นดอกงานยากมีคนแล่นเนาะ งาน ยากๆถิ่มมาให้แต่ยายนั่น ยายนั่นก็มาโชว์อาหารมื้อนี้ล่ะค่ะ อาหารบ้านๆ บ้านเฮา ใกล้ฟดแล้วใกล้ฟดแล้ว มามามา พอเดือดแล้วก็ปรุงรสเด้อน้ำมะนาว บ้านเรา มื้อนี้บักนาวสดบ่มีจ้ะ นี่ล่ะ เว้าแล้วก็สูน <laughs> งานยากๆนี่โยนขึ้นสิใส่บักนาวขวดล่ะมันดกแฮง กินบ่ทันบีบใส่ขวดไว้ แช่ตู้เย็นไว้กินโดนอยู่ เป็นปีแล้วพี่น้องตอนนี้หมด มันหลายแฮง นี่หม้อกำลังเดือดเดือดลุงคนก็บ่มีโอกาสได้กินดอกค่ะฟ้าวไปเฮ็ดงาน บ่ได้เฮ็ดแซ่บๆกินพู้นแหล้วกินของอาหารโรงงานพู้นล่ะคือยายไปกินซุมื้อนี่ก็สิเป็นเครื่องต้มยำ เดี๋ยวมันฟดรัวๆรัวๆยายก็สิเอาไก่ใส่ แล้วก็ มื้อนี้ต้มไก่เด้อต้มไก่ พี่น้องตอนนี้หมด มันหลายแฮง นี่หม้อกำลังเดือดเดือดยามเจ้าของนะอยากขายของอะนะ เอาเปรียบแต่เฮา ยายก็ได้ ออกเลยบ่เงิดเลยบ่ได้แล่นก็บ่แล่นดอกงานยากมีคนแล่นเนาะ งาน ยากๆถิ่มมาให้แต่ยายนั่น มื้อนี้ต้มไก่เด้อต้มไก่ เพิ่นก็เฮ็ดแซ่บอยู่เดะพี่น้อง หั้งบ่แซ่บเท่าเจ้าของเฮ็ด <laughs> จักสิว่านี่ล่ะ อุดหนุนแต่ CP นั่นล่ะ รวยแล้วรวยอีกอยู่ CP ก็ได้ แต่ยามเอากล่องไปลงโคตรโหดพี่น้องเก็บใบมะกรูด ข้างรั้วมาใส่มันฟดก่อนพี่น้อง งานง่ายๆก็เอาจ้อย <laughs> เว้าถึงอดีตดอกว่า เดี๋ยวนี้บ่ยากจักเม็ด ยาย ยากก็ไปแต่ว่า CP มันโคตรยากพี่น้องเอ้ย ว่าสิบ่อุดหนุนเขาแล้วล่ะ ของในเซเว่นอดบ่ได้เนาะเฮ็ดจั่งใด มื้อนี้ต้มไก่เด้อต้มไก่ ยายก็ได้ ออกเลยบ่เงิดเลยบ่ได้แล่นก็บ่แล่นดอกงานยากมีคนแล่นเนาะ งาน ยากๆถิ่มมาให้แต่ยายนั่น ต้มส้มบ้านเราเอิ้นต้มส้ม คนไทยเอิ้นต้มยำ ยังใบมะกรูดไปเลย ยายได้ออกจากโรงงาน กล่องก็ญ้อน กล่อง CP พี่น้องตอนนี้หมด มันหลายแฮง นี่หม้อกำลังเดือดเดือดนี่ก็สิเป็นเครื่องต้มยำ เดี๋ยวมันฟดรัวๆรัวๆยายก็สิเอาไก่ใส่ แล้วก็ มื้อนี้สิต้มยำไก่พี่น้อง เตรียมไก่ไว้แล้วจ้ะ ได้ใส่น้ำบักนาวขวดล่ะ มันดกแฮง กินบ่ทันบีบใส่ขวดไว้ แช่ตู้เย็นไว้กินโดนอยู่